แสดงจากนางเอกกวางขาว เอนกลาภ รับใช้ท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีการแสดงครับ ขอบพระคุณบรรดาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติพี่น้องที่นั่งชมการแสดงคืนนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ไว้วางใจ ชมการแสดงถึงฝนจะตก อย่างไรท่านผู้ชมก็ยังไม่หนีไปไหนขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณทีมงานผู้จัดหาด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
สุดแสนชื่นช่ำยามเช้า ชีวิต ที่สาว สดใส เป็นทายาทท่านผู้ใหญ่ เหมือนเทพไทย อุปถัมภ์ ฉันรักนวล สวนน้ำจะลงด้วยความสูงค่า รักปาราสี ให้มีราคา อยู่ทุก เวลา เช้าค่ำไม่เที่ยวผับ พบเพื่อน ไม่แช่เชิญ ทำชั่ว ไม่เคยโตเต มัวตัวหรือ กระทำตัว ต่ำ มิว วามเดินตามจังหวะของลักษณะ ผู้นำ วันเพ็ญเดือน เป็นลูกสาวของพ่อท่านพญา ทำงานรับใช้ราชการอยู่ในวังก็เป็นเวลานานแล้ว จนบัดเดี๋ยวนี้ วันเพ็ญน่ะก็อยากจะไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้าง พี่จ๋าฉันได้ข่าวว่าวันนี้นะ อนุสาวรีย์สิงห์บุรีเขามีงานน่ะ
วันนี้คุณหนูเป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีจ้า
หากแม้ว่าคุณหนูเนี่ยไม่รับพวกเราสองคนมาไว้ทำงานที่บ้าน ป่านนี้ก็ไม่รู้ชีวิตของเราสองคนจะเป็นยังไงบ้าง หากแม้วันนี้คุณหนูอยากจะไปเที่ยวไหน เดี๋ยวเราสองคนจะพาคุณหนูไปเองนะคะ
พูดแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นพาฉันไปเที่ยวงานสิงห์บุรีหน่อยสิได้ไหม
ได้สิจ้า
ชวนกันรีบไป ยไม่อยู่ช้า เจ้าวันเพ็ญมุ่งหน้า เอ่ยเร่งคลาไกล ต่างคน ต่างยินดี เอ่ยไม่ขัดใจ จะไปเที่ยว คราใด เอ่ยให้เจียมตัว
ความเป็นสาว